มาดูหน้าตาก้านสูบของเวฟร้อยกันนะครับ ว่ามีมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็กว้างยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น ก้านสูบ เวฟร้อยนะครับของ วาชีนะครับ ก็ตีรหัส เค เอฟ เอ็ม นะครับ มาดูด้านในกันนะครับ พอแกะออกมาก็เจอพลาสติกห่อชั้นนะครับ แล้วก็มีกระดาษนะครับ แกะมาอันแรกที่เจอนะครับก็คือ สลักข้อเหวี่ยงนะครับ นี่ครับหน้าตาสลักข้อเหวี่ยงของ เวฟร้อยนะครับ มาดูความกว้างมันนะครับ ความกว้างของสลักข้อเหวี่ยงก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ส่วนความยาวนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบเก้า มิลนะครับ นี่ครับสลักข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จะมีรูๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาดู ด้านใน กันบ้างนะครับว่าเป็นไงครับ อันนี้คือลักษณะของก้านนะครับ ก้านของ เวฟร้อยนะครับ ก็ตีรหัสนะครับ เค เอฟ เอ็ม นะครับ หนึ่งหกนะครับ ที่ก้านนะครับ ก็จะให้ลูกปืนมานะครับ ลูกปืนสลักข้อเหวี่ยงนะครับ เป็นลักษณะ ลูกปืนหมอนนะครับ นี่ครับ ลักษณะลูกปืนนะครับ เป็นแบนๆนะครับ ทีนี้มาดูตัวก้านบ้างนะครับ ตัวก้านมีลักษณะเป็นยังไงครับ มาวัดความยาวของก้านกันนะครับ ความยาวของก้าน เวฟร้อยนะครับ ความยาวของก้านเวฟร้อยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบหก มิลนะครับ ความยาวของก้านนะครับ ส่วนรู ใส่สลัก ก้านนะครับ มาวัดความกว้างของมันนะครับ รูใส่สลัก บูช นะครับ ก็อยู่ที่ สิบสาม มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับลักษณะก้าน เวฟร้อยนะครับ